หาว
ไปจับแต่ว่าใส่อันทั่วงอกด้วยแม่
บ่ใส่ถ้วยก๋วยจั๊บบ่ใส่ถ้วย
แม่
เทราดผืนมาเลย
เจ้าคือบ่โยนตะหลิวออกมาโลด เออ
เดี๋ยวก๋วยจั๊บของของเพิ่นเนี่ยบ่ใส่ถ้วยเทราดผืนมาโลด
อดว่าแน่
บอใส่ถั่วถั่วงอก
เราค่าหัวแม่เราค่า
โอ้ยอีนี่มันถ่ายคลิปตั้งแต่ยามใดนี่
ถั่วงอก หอหีบตะเลียนว่าถั่วงอก
หัวเฮีย
ฉันกันสอสระอีไม่โทรอ่านว่าบังหุงเหิมบังหันจักก็บอกบังแห้งนึงมันถ่ายตั้งแต่ยามใด
อย่ามาไปกันไอ้บอกไปค่ะเขาจะ
บ่โอเค
เอาถ้วยของเธอน่ะแหม
เอา
ไม่เป็นหยังดอกบ่ได้ บ่ได้ย้านทัวร์ลงย้านคลิปมันนั่นบ่ได้น่ะนะ
เป็นหยังเข้าบ่ฮู้ดอกทีนี้น่ะ
โอ้
บ่
ยูทูบไม่รู้จักคำว่าหลิวนะ
ซุ่มเฒ่าๆเนี่ยมันบ่ย้านรถทัวร์ดอก
เขารู้แต่ อวัยวะ ว่าโทรศัพท์ รีบพูด
ผมไม่ต้องเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือ
ว่าไง
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะก๋วยจั๊บเหรอ
คาซาน
มาเร็วค่ะ
อืม ช้อนร้อนๆอะ
วันเกิดวันที่สองธันวา
เอาล่ะแปมกินข้าวโอ๊ยแปมเอ้ยอีหลา
มันครบพอดี
กินข้าวกินข้าวกินข้าว เศร้าทายก่อนลูก
กลับจากวันแข็งแรง
เจอกันคลิปต่อไปนะคะพะนะ
เอายังพอตะเกียบ
เศร้าทายเศร้าทาย
เอาตะเกียบแม่งบอกก๋วยจั๊บ
ชาลีทักมาชาลีทักมาอ้าวยังไงดังแห้ง
พูดได้ก่อน
นี่ยังนี่
ชลิตาเหรอ
มันเมื่อมันไปถือก
โอ้ยชลิ
อืม
แล้วก็เล่นเนาะ
ก้อยชลินีเหรอ
ใช่แล้วก็เล่นหกแสนกว่านะก้อยเล่นมากี่วันอ่ะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
ขึ้นแบบ
หกแสนวิวเหรอ
หกแสนวิว
แมน
ใครมักชลินีจาก cover
ไอ้
ครบเยีย
คอยเล่นเจ้ามิแต่ผู้บายคนไหน
Yes thank you
ว่า
อันยายสิไปว่าตัวเอาว่าแฟนสิเป็นไห้เอาบ่หนังไปสิอาบไห้บ่นะ
โอ้
ว่ากันไปแม่นเต็มติ๊กตอกหลายอยู่ศูนย์เลยว่ะ
พี่พีกระสือ แต่ว่าเล่นอันนี้สังเกตด้วยยอดวิวเยอะขึ้น
ใช่
ทุกคลิปเลยมันดันดันเมียน
มันถ้ามันนิยมมันเด้ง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 ไง
ดีใจนะ
มือมัน
อย่างน้อยๆก็ตีตลาดที่ตอกแตกอ่ะ
อินดี้
เอาอย่างงี้
พ่อ
อย่างนี้เราก็ดึงมาแรง
พ่อกินแล้ว
เอออย่างน้อยคอยเบาได้แล้วนี่หนึ่งมาแรง
กินแล้วไม่ลืดเหรอ
ยูทูบประเทศไทยนี่ สิบสองล้านวิวใน
ฮะ
TikTok ในสิบวัน
แม่น
แปดหมื่นกว่าคนเล่นในสิบวันเนี่ย
กินแล้วบ่ลืดบ่อมไว้หยังอมคืออมไว้อมหยังไว้
ฮะ
พอดีเราป่วยแล้วนะ
แล้วอมอีหยังไว้วะ
อันนี้ก็เป็นวิธีให้เปิด
อืม
มันเป็นอม
วิธีให้เปิด
แพ้ยาสุด
อ๋ออันนี้เหรอ
แพ้ยาสุดหนักเลยบวมอู้ไอ้ไอ้กัดใช่
กินยาสูบเหรอ
มันหน้าเราบวมจนแบบมัน
แม่น
วีลาบ่ไปเบิ่งมือคืนนี่แล้วบวมกว่านี้อีกตาแล้วตูบ
นาตัวบวมอีดีเลย
มันเห็นมันเห็นในชัดเลย
เป็นหน่วยบักใหญ่
มัน
อ้วนขึ้นหรือเปล่า
น้ำบวมค้ามันรีบอ่ะ
บ่มันขึ้นสี่กิโลนึงมันสิไปอ้วนอิหยังกัน
อ้วนขึ้นหรือเปล่าครับ
พี่เรียนหนูว่าหนูว่าหนู
ป๊าป๊า
บ่ให้กำลังใจเจ้า
ว่าอยู่ ไม่เราโลนึง
บ่เป็นหยังดอก
ป๊าป๊าก็คุยอยู่นะ
เหลือสี่สิบสี่ค่ะ
ไม่คุยจั่งใดเสื้อตัวนี้บ่ได้ซักสองมื้อแล้ว
เจ้าชอบปวดขาแบบ
โอ้ย
เอ้ยน้ำเย็นก็ดี
แค่สองวันนะอีพี่กระซื้อละ
ตาฟัง
<laughs>
นี่ปิงกิ้ง ตรงยางระว่างเลยซ้ำใดซ้ำหนึ่งอยู่
น้ำปลาแท้
โอ้ยอย่ากินเถอะล่ะ
เมม
ไปห้องจากแบบนึง
เข้มๆนี่แหละมันค่อยกลมกลม
อันนี้ก๋วยจั๊บใช่ไหมครับ เอาก๋วยจั๊บด้วย
ทีนี้ของเจ้าอะไรแล้วนี่
เอาแต่
อืม
มันตามมาแต่เรื่องนี้เฮ็ดแต่คนด่าเนาะ เฮ้ย มันบ่คือบ้านคือเมืองคนบ่คือบ้านคือเมืองมันบ่คือคักซะ ว่าหันกระถามอัน
ว่าใส่กูเนี่ย
อีหยังอัน ชาเขียว เขาบ่เอาปะเนี่ย เจ็ดเทื่อแล้วไม่ยังมาตอบว่าบ่เอานั่นยังยังยังไปหาเขาเอาชาเขียวหลอนอยู่บ่เขายังมาอยู่ เอา
ก็อยากให้กินไง
เขาตอบเจ็ดเทื่ออีหลีเอา
พวกเธอนานๆก็ได้คุยนะแต่ฉันอยู่รถกับแกตลอดนะ
หัวจะปวดใช่ไหม้
คิดดู เอ ย
ก็อยากให้กินไงมัน อากาศมันเย็นต้องกินร้อน
กี่กิโลเนี่ย
ร้อยโล
เอาคือว่าร้อยแปดสิบผลเขามาเขาพ่อแปดสิบแล้วติ
ๆบ่เลี้ยว
ร้อยกว่านี่แหละพี่
เออ
เอากับแบบว่าทศนิยมปัดลงเนาะเอาไม่ได้ปัดขึ้น
อีกคันหนึ่งถึงไหนแล้ว
หูดีดีบ่เดี๋ยวขับรถน้ำเขา
ครับพี่ ไปยี่สิบโล
แล้วก็เอิ้นคนเสือก
คนหยังก่อ
เอิ้นว่าน่ะเสือก
นี่ลูกนี่ลูกนะพ่อ
ตามเรามาใช่ไหมรถ
นี่ลูกนะ ลูกเอง
ขึ้นรถแล้วก็รับปันบังเงาะ
เออ ใส่แล้วลูกชายเจ้าอยู่ไส
พุ่นสแต็กเขาอยู่พุ่น้
โอ ยบ่มากินน้ำพ่อบ่
มันหากินทางขยะเขียวพุ่น
<laughs>
เป็นแต่ช่างมา เบิดมือนี่แล้วรอดาหมู นั่นแล้วลบคิวเลยแล้วบริษัททำอย่างนั้นมือเล่นมาติดต่ออยู่ไหม
โอ้ยมันบ่ได้ลบเขาเติมหางให้อีผีกระสือ
อืม เว้ยหอดหูไปดิ
การเติมหางของพระเยลาก็คือจางลงไป
อันนี้ออกจากไหนเนี่ย
ออกจากสอง
ออกจาก เทวดาออกไหม อ๋อโอเค ว่าจะทำเป็นอันเนี้ย ว่าจะเฮ็ดเป็นแบบหัวพญานาคไหมแต่
อืม
ไม่ทำดีกว่า
จะเฮ็ดอะไร
เอาเหรอ
เดี๋ยวพระเยลาจะเจอ มือคอยเย็นเด้อจุมือเด้อ
อย่างดี อ๋อแล้วพากันดีใจเหมือนว่าเลย
โอ้ยมือนี้ไม่ได้เส้นหนาพระเยลาเลย
เราก็ยังไงวะ
มือนี้มือแรกเราต้องเดือดเส้นหนาเด้นี่
เราหนึ่งเกียร์เบิ้ง
เช็ดลูกมันจะเช็ด
มันแชร์เป็นตอนที่สองไม่ได้เลยเหรอ
พุ่นน่ะ
นี่ไงตอนที่
พี่ลาพี่ลาเกิดรุ่นแม่หนูแค่
โอ้ย มึงอย่าเบานะ ซุกหัวใส่หมอก๋วยเตี๋ยวได้
เดี๋ยว เกิดเกิดก่อนหรือเกิดรุ่น
ไม่เป็นไรครับแบบผู้จัดการจะบอก
เกิดรุ่นแม่หนูแค่เจ็ดปีเอง
ครับเฒ่าปานนั้นตีลาหน่อย
อืม กระสร้างแต่ว่ามีคนเฒ่ากูอยู่วะ
ใช่บอกเพื่อน
แม่วัดเนาะ
ฮะ
แม่วัด
เฮ้ยเพื่อนออกเพลงผมว่าคุณกำลังอยู่สิบสี่
แล้วนี่ติดลิขสิทธิ์ไหมพี่บาส
เอออย่าพอเปิดไม่ใช่บัตรฉันทายก่อน
บ่ปิดบ่ปิดบ่ติด
ว้ายมาเติร์ดติดแดงคักๆเออ
เจ้าว่า ประเทศไปแล้วมันบ่
เฮ็ดแล้ว
เลิศ
เฮ็ดบ่
เห็นแล้ว
เมื่อวานนั่งคอมเมนต์กันก็ไม่ติดนะ
อ้าวแล้วอะไรติดแดงของเธอคืออะไร
ก็อันนั้นไง
เขาเป็นประจำเดือนไง
อันนู้นอันลีหัวง้องู
อ๋อเออเออเออ
ลีหูงัวพุ่น
อันนั้นมันแบบว่าตัดเพลงมาเลยมั้งหรือเปล่า
อิหยัง เต็มเพลงเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เอาไม่วางตรงนี้ครับ
แม่นี่
เอามาเติมก็สั่งได้เร็วขึ้นได้ก่อนหมู่
จะฟังโดนไป
โอ้ยจับมา ไปเด้อแม่ค้าร้านนี้เพิ่นมากกว่า
แม่ แม่
เอาเมื่อไหร่ก็จะพูดในเจ้าละบอก
เมื่อก่อนได้นามาฝ่าได้กินจ้า
อ้าดพนักอยู่นี่ ไปซื้อกาแฟกูแน่ที่เผาลันถิ่มอยู่นี่
เป็นหยัง
ปาดไม่นี่ผมก็ยางมาเด็ดที่แตกแล้ว
เออ
เอา มันเป็นแต่เจ้าได้อีหลีเลยเนาะ
แม่น
มันเป็นจังไหนล่ะเมย์อ่ะ
เออ
มันเป็นแต่เขาดาอยู่บ่
เป็นจังใดก็ว่า
เอาสร้างหยังสัตว์
โย่
แล้วก็จับ
สร้างมาแต่แต่ล่องรถผุนไหมเอา
ตอนนี้เอง
ก็ซื้อลอตเตอรี่ได้ยี่สิบใบ อันนี้ยางมาบาทได้ที่แตกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยก็เลยไอ
กินก็ข่อยว่าสา
อุ้ยข้างหลังเป็นอะไรอ่ะสระว่ายน้ำเหรอ
ไปไปไปหาซื้อกาแฟกูจะเผาร้านเหล้าสิ ว่าต้องเอาไว้นะตามสร้างตาม
โอ้ยแต่ว่านอกคลิปกูนอกมันเป็นอาชญากรรม
เออ
เป็นอาชญากรรม
แม่ต้องให้ลูกหลายๆในราคาสิบสองบาท
เออเออเออ เนี่ย ไฮไลท์ยังไงหันเจ้าของรัดรถหุ่นอยู่ไหม
เออเออหน่อยๆก็ได้พักหลายๆแม่
เออโอเค
เอาก็บอกทวงงอก
พักเขียวๆว่าเอาทั่วงอกเอาพักเขียวๆหลายๆว่าเอาทั่วงอกเอาพักเขียวๆแม่
เอาพักบัวแม่ให้เพิ่นน่ะพักบัว
เน้นพักเขียวๆ
เอาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะคะ
พักบัวตัดใส่เลย
เอามาหลังเข้าไปกินก่อนคืนแม่ค้าเขาเรียกให้ตามหนา
ไปนอนใจเนี่ย
ไกลแล้วแม่ค่ะไกลแล้ว
ก็พุ่นแล้วนอนงานพุ่นแล้ว
หนาเก้าก็กินรุ่น
เฮ็ดจั่งใดเนาะติบบ่ได้ก็สิได้นอนวัดนำหมู่นั่นตั่ว มันได้แปดสิบบาทนะมื้อนี้
มื้อนี้ได้หกสิบอย่าบอก
เออวันนี้เราทำให้ไปนอนวัดกันวะ
มื้อนี้ได้หกสิบบาท
ก็บ่ถามนะ
เมื่อวานได้เก้าสิบ
ก็บ่ถามนะ
มันหนาวเนาะ
บ่ได้จักบาทสามมื้อแล้ว
มันหนาวหนาวเลยมันนอนตลอด
นอนอ่ะมันนอนได้แต่ว่า
ให้จักบาทยังเจ้าของยืนอยู่เทิงพุ่น
อาบน้ำหน่อย ได้ไหม เรื่องนอนอ่ะไม่ยากเลย
บ่อยากย่างไปนะ
นี่ก็นอนได้เหมือนกัน
เอางี้เราซื้อไอ้ตัวหม้อกับเตาแก๊สที่นี่ไป
เอายังไง
ฉันมีอันนี้แล้วนะฉันไปนอนแล้วนะ
แล้วก็ต้มน้ำบดบุบบับบุบบับ
ต้มน้ำ
อืม สาวยูทูบเบอร์
ฉันมีอันนี้แล้วนะฉันมีเปรย์แล้วนะ มาแล้วเหรอ อุ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวเหรอ
ทำไมเมื่อไหร่จะมาสักที
เอามาซื้อคือน้อง
คิดถึงอ่ะ เออเออ เจอกันใหม่ครับ
เกี่ยวรับ